เด็กกระเมยกันพ่อใด ตอนนี้ทางนี้ว่ากระเตรียมให้รถจะหน้ามาถาเบิงถึงพ่อแม่ผองเอ่ยซุ่มเขยพร้อมพร้อมกันชานี้พ่อพี่น้องมาพบกับเนื้อเรื่องครูของรจนาต่อได้เลยครับ
แล้วมาบัดนี้เด้อย่าแม่ สามนองค์ที่ลาดไทยใจยังบ่เป็นสุข นอนเมิดคืนเกินความทุกข์คมตาบ่ลง ได้
ในงานเขาคือมีเด็กหน่อยว่ะ
ละพ่อปานคนเป็นไข้เจ็บในในไข้บ่สวง ย้อนว่าความเป็นห่วง รถจะน่าลูกน้อย นำปมดอยเข้าสู่เมือง เราทหารยังบ่เตืองสิกับเต้านครหลวง เพียงแต่ไปเอาผู้เดียวบ่ทาน โคง ละจวนเวลาสามโมงเช้าจักซุ่มเขาเฮ็ดหยังอยู่ ละหรือบักเหาะขั้นใบบา มันจับขา แม่นบ่ยัง ใจ เพ พังโอ้ย โอ้ยลานา ลานา มนทาเอ้ย
เพคะเสด็จพี่
เมื่อนี้ก็หอดเมื่อพัดนัดหมายที่พี่ให้อำมาตย์ขอดไปตามอบงอป่าบาใบเข้ามา นี่ก็สวยสามโมงเช้าเข้ามาแล้วพี่ยังบ่ท่านเห็นเงาอำมาตย์ขอดกลับมาเวียงมาวังอยู่พระน้องนาง
เสด็จพี่เพคะ ไปนี่จักบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวนี้เม็ดซีเรียเอาโลดเสด็จพี่เอ้ย
อดสบายเนี่ยเมีย
จังว่านี่ที่มันไปจังไหนก็เดิน
มาเป็นมันตายแล้วติเพคะบำฉันว่า
จังว่า
เสด็จพ่อ
จังว่าหน่อย
นี่ที่
เอาเว้าว่าทะเลขาดความเนี่ยเมียว่าตายง่ายดอกหันเสียงบักเสด็จ
ไหนล่ะคนเดิน
เสเสียงบักขอดเพคะ
ก็ได้ยินแต่เสียงหน่อย
ซอยข่อยแม่
ไอ้เสียง
ว่าเลยล่ะเอา
โอ้ ยน้อยน้อย
แม่หยังอีกควาน
น้อย
รับช่วงต่อเอา
ช่วงกูแม่น้อย
แม่หยังแลนมาเริ่มเบิ่มมาแม่หยังก่อนละเรื่องนี่ฮะ
เสด็จพี่ มันเป็นตัวอย่างน่ะเสด็จพี่ตัวดำๆนี่น่ะ
แลนเฮ็ดหยัง ใส่
แล่นหันหันนี่ฮะ
แลนเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
แม่มึงแสลงโค้งเลย
บักขอด แม่หยังแสลงว่าหัน
บอกก็เบรกแตกว่าหัน
โอ้ยมึงไปผ้าอีหยังมา
แล้วบอกเกาะละเดียว
บักงอเมงกูนึกว่าบักเกีย
ไว้มันสีเดียวกัน
เฮ้ยเนาะ
เบรกมันแตกมาเฮ้ยอย่ามันมาอยู่
ตายก็
มานี่มานี่
มีมึง
มึงตายมามึงเบรกมาอยู่
มือนี่มือนี่ท้องนั่งหลับท้องเบรกแตกด้วยมือนี่
แลนมาแม่มึงเหรอ มาเอาหยังมาล่ะเดี๋ยวนี้
บอกว่าปลาละพวกขาดเนี่ย
นี่ที่บังว่าป้าบ้าไป
นี่แหละตัวที่เสียงจริงพวกขาด
จะเป็นผู้ให้ตายคักเนาะ
โอ้ยตั้งแต่คนดับคนดีลูกเฮากับบ่เหลือ
อดสมัย
เสด็จพี่เอ้ยของ ผู้ให้จังซี่นั่นบ่รจนาสิเลือกขนาดเสด็จเพีย
อืม
ไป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 ท่านได้เอามันมาแล้วไปตามลูกออกมาเบิ้งพี่สิเปล่าอะไรมันหนี
ตั้งแต่มันเอาไปเท่าตีกันยังเก็บเพราะแห้งละเสด็จพี่นี่แห้งสวนอยู่นี่รจนา
อืม
มาเลือกกันนะลูกหลานนี่
งานนี่ก็นั่งตายที่ปอบ
นั่งตายยังอีกหน่อย
ตายไปหน่อย
โอ้กูซื้อน้ำหมักงอแสลกพระธิดามาเบิ่งหมักงอซอยกันก็มอมฉันเพชร
ว้ายอ้าวมึงเล่นไปแม่มึงหยังเลยนะเนี่ย
ไม่ยังกี่บัด
เอามันไปแม่มาก่อน
ตานายครับตานายนี่มาแล้วเพชรเนี่ยพอ
เอาแม่มึงจูงหยังออกมาละบาดเนี่ย
เอาบ่มื่นตาติจื้อหัวลูกจากของไม่ได้สติ
มึงแหกตาบ้างวะน่ะ
แต่ลงว่า
โอ้ย
โอ้ยอีห่าเอ็ดเป็ดไอ้น้อง
ไม่หยังใหญ่
มึงตีมือกูมาหาพ่อมึงอย่าง
อาจจะจูงไปมาหยังสั่น
โอ้ยอีห่าเกิดพระธิดาพุ่นน่ะเฮ้ย
มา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 
มีมึง
มาเอาน้องมาเลือกนี่เร็ว
ไปเพคะพระธิดายุงปันงานกาซาดเอาลุดพ่อเลือกก็เลือกตัวนะเพคะ
ๆรจนาลูกหลามาเลือกเบิ้งกันนะนี่หรือว่ามาพ่อป่านนี่มาบักโตดำดำนี่บอกมาเลือกเบิ้ง
เบิ้งบักงอปลาบ้าใบยังผู้เดียวนั่นพอจะเฝ้าอะไรมันหนี
และแนมเห็นงอป่าใบ จมูกใหญ่ตาโต
เอามันไว้ไหมกวาด
เป็นตาหัวพะโล โอ้ โอ้ บังโตมันดำปี
เฮ้ยเฮ้ย
จับมันไว้
หอดบ่มีแนวให้ หัวใจได้คิดต่อ
ตายแล้วกันนี่เถอะเนาะ
จากมีอย่างน้อพอ ผ้าหัวใจจองเงาให้หันเขาเจ้างอไข่
พระธิดา
รจนาอย่าไปยิ้มใส่มันลูกหลานมันสิกิน
ละเพียง ละเพียงเห็นหน้าหน้าไทย โอ้ย ใจสังคิดเลยน้องหัวหน้าคือเคยเจอกันมาแต่พบใด กันน้อน้อง
เอามันหนี
ลจนะเอาตาจ้อง
นักไปไป
มองดูเจ้างอป่า
แม่
สาธุแม่ ขั้นเคยห่วงกันมาบุญพลาจองหน้าให้หันเข่าดอกใส่กัน เอ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ป้า
ไอ้หามตายไปบ้า
พี่มันบ่ให้เกียรติเขาเลยเสด็จพี่
พระธิดา เรียกรถเรียกรถพระธิดาเอวมันดีอยู่
ให้ตางามน้องนั่นมองผ่านลงไปเห็นตัวจริงภายใน เฮ้ย บ่าวพี่ชาย น้อคนนี้
น้อยเอาน้องออกไปเร็วๆ
กวาดเอามันหนีแม่กวาด
ละพ่อป่านมีแนวโน้ม
เติม
ดึงใจบ่ได้
กวาดกวาดเอามันหนี
เอามาออกไปแม่มาขอด
ห่าง ละแม่เอ๋ยแม่
เรียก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 
ในลูกงอเม็ดลาย
น้อยเอาเราออกไปแล้ว
เหลืองเหลื่อมเม็ดดังทอง
มันสีเหลืองสีเหลืองมาแต่ใสมันดำคือมือนี่มึงบ่มีตาติ
อยากออกมาเพคะ
น้อย
คำเอ่ยคำ
เอาน้องออกไป
บุญเออนั้นมาพ่อน้อง
มันใส่อะไรได้น่ะ
เติม
สวรรค์ทรง
น้อย
ลงมาหา
วัด
น้อย
เอามันออกไป
รจนาคนไทยบ่สั่งใจให้มันสา
เอาน้องหนี น้อย
น้อย
ละสั่งจิตไปโนหาลา
เฮ้ยไอ้
โอ้ยสั่งจิตไปโนหาลารถจันนา
เติมเอาเราออกไปแล้วนะเติม
เอามันหนีเอา
ผู้สู
เอามันออก
เอามันหนี
้เก่า
ไป
เรียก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 
เอามันหนี
คง มาไล่แห่ใจ ผู้ใดว่า บ่ใส่ใจ โอ้ยแน่นอ
เนี่ย
โอ้
ตายบ่
ได้เมียอีดีวะ
ย โอ้ โอ้ ย
คอดคอด
โอ้
ฮะ
ยเด
ไปจ้างหมอลำไป้จ้างหมอลำศิลปินผู้ไทยแต่ว่าบ่เอาวีระพงษ์วงศ์ศิลป์
เอาคณะไหน โอ้ย เพิ่นอยู่น้ำกันอีห้ามึง
เป็นไหนบ้านนี่ลูกเจ้า มันงามหน้าคักบ่ ไปแม่ ไปเบ้ามาในข่อยเดี๋ยวนี้
นี่บ่เป็นผัวกับเมียเขาเจ้าสิผิดกันอีหลีติจัง
ลูกหลานรจนา รจนาหักแม่หักพ่อบ่ลูกหลาน
รจนาหักเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ข้ารจนาหักแม่หักพ่อ รจนาต้องฟังความแม่ความพ่อ ไปเอาพวงมาลัยจากบักผีบาขึ้นไปแม่กับพ่อไปลูกหลานไปเร็วๆคนเก่งเร็ว
รจนาเลือกไปแล้วเอาขึ้นบ่ได้เพคะเสด็จแม่
โอ๊ยเอาเอาเอา
ไปไหนกันสองคนมาเลย
ตายปะ
เสด็จแม่เสด็จแม่
บ่มักตีน
เสด็จแม่เพคะ เว้าน้ำลูกเว้าอ่อยเอาตัวจะไปด่าเขาเป็นเป็นกันทัน
ฮะ
เว้าอ่อนเว้ายิ้มเว้าหวานหวานอ่อยเอาหันตัว
อ้อยเอาบ่น้อย
อือเฮ้ยมันบอกว่าแม่กูสาประกอบมาด้วย
นี่
เฮ้ยปากมึงอะ
แม่มึงได้นี่
แต่จังว่าแม่ล่ะกูคัดเฉียว
ลูกหลานรจนา ข้ารจนาหักแม่หักพ่อรจนาต้องฟังความแม่ความพ่อ
พี่ไก่ จะไปฟังอะไร
ไปเอาพวงมาลัยจากบักผีบ้านี่ขึ้นไม่แม่กับพ่อพ่อกับแม่สิหาผู้ใหม่ให้เลือกเอาผู้รอๆเอาผู้รวยๆคือเอ่ยเนาะลูกหลานเนาะเนาะคำแพงเนาะ
รจนาหักไอ้งอ รจนาเอาขึ้นบ่ได้อีหลีเพคะเสด็จแม่
ไปหักมันแต่ย่ำไหนเหรอ
เด็ดพี่
พ่อถามมึงเอา
เอ๊ะมึงลูกเสียผัวซื่อๆกันที่ตายมาถึง
พ่อจ้า เอาแม่ เอาแม่ไปพอฟันลูกไป
ไปไปยี่เติมย่าแม่ไปล้มย่าแม่ไปล้มเอาย่าแม่ไปไว้ในตู้กับเขาซะเกิน
เอาแม่ โอ้ย เอาไปพักผ่อนสนอก
ที่
ไปซะเหลือเกิน
ไปไปห้าเอาย่าเมียไปแซ่ซองปิดไป
โอ้ย
ที่นั่นก็ได้
ไป รถจะหน้า
เพคะเสด็จพ่อ
ไปเอาพวงมาลัยจากบักพี่บ้าขึ้นไม่พอสรถจะหน้าไป
เอาคืนสาปฏิดา
รจนาเลือกแล้วเอาขึ้นบ่ได้อีหลีเพคะเสด็จพ่อ
รถจะหน้า รถจะน่าเป็นอย่างจังเบาจังสั้นลูก
นายครับ
เฮ็ดเพื่อหนึ่งเพื่อเดียว เฮ็ดเพื่อบ้านเพื่อเมือง ให้เห็นแก่หน้าพอสรุปไป
เดี๋ยวบางหนาก็สองนิ้วจะไปเห็นแก่หนาพ่อที่กัน
เด้อ ไปเอาพวงมาลัยจากปักพี่บ้าขึ้นไม่พอเดี๋ยวนี้
ลูกเขย
เดี๋ยวนี้รถจะน่า
รจนาเป็นถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ตัดแล้วขึ้นเมื่อใดเพคะเสด็จพ่อ
โอ้ย
เพิ่นคืออยู่ลูกเพิ่นเห็น
เป็นอย่างมึงเจ้าขึ้นมาบ่ได้เหรอ ในเมื่อมึงเป็นคนเลือกมัน หรือมึงมักพ่อตำนี่มึงถามมือนี่แม่นบ่ฮะ
เอา
ลูกเขยลูกเขยแม่มึงว่าแม่กูหลายจะมานั่งตีลูกเขย
เอาละเอาละ
ไม่ไม่ลูกเขยได้
มึงมักพ่อตำนี่บ่ฮะ
แม่มึง
มือนี่แม่นบ่ มือมึงลอกค่อยสิขายหน้ากูฮะ
แล้วบางหนาจังสั่นจังสิขายได้จักบาท
หุบปาก เฮ็ดจังไหนรถจังไหนก็บ่เลือกพ่อแม่นบ่
บอกไปได้กัน
ฮะเอาขึ้นมาได้แม่นบ่พ่อมาไล่พวกนั้น
คนเดียวอย่างนั้น
เอาขึ้นบ่ได้เพคะ
เอาละ
บ่มักดีเลยแม่นบ่
ลูกได้น่ะลูกโอ้ย
โอ้ย
พ่อพ่อพอแต่
มึงจำใส่กันแล้วหัวมึงไว้ หามึงมาเลือกพอ ระวังความเป็นพ่อเป็นลูกกูกับมึงขาดกันเพียงแค่นี้
ตัดพอตัดลูก
ขาดเลยหน่อย
บ่มีอยากไม่กินมึงมาต้องมาขอกู กูตายมึงบ่ต้องกลับขึ้นมา
โอ้ยให้มาแน่ให้มาสั่นไฮโลแน่
มึงหุบปาก
นี่ยากตายจะน้ำเหรียญไฮโลเนาะ
ยากตัว
โอ้ย
เอาละเอาละ
ลูกเขยลูกเขย
ไป
แม่มึงจนหัวหลุดอีกละบัด
ลูกเขยได้ยังพอมันเป็นใครลูกเขย
มึงไม่อยากไม่กินมาต้องมาขอกู
อุ้ย
โอ้ยลบลบ
มาถีบ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูมาคือลูกเนี่ย บักขอดมึงเห็นคือกูบักขอด
ไม่หยังน้อย
อ้าวแม่นหมาตัวไหนมาบ่แม่นบ่ให้มึงไปตีเขาแล้วเป้าไปเอาบักควงกลับขึ้นมาเพราะตะลูกเรียกแล้วสิเป็นสิตายแม่ขอดพ่อจะสี่เขาเอิ้นว่าพ่อหมาหมาตัวไหนทำไมกูกูตัว
พ่อมาหมา
ขอด
ไม่หยัง
เพิ่นถีบเพิ่นกูแห้งก็ลูกเพิ่นอีกอีบ่
เอามึงเป็นขี้ขาเขาเนาะ
โอ้ยบักขอดกูไม่ได้ตั้งหลักซื่อๆบัก
ไม่หยัง
ลากให้กูตั้งหลักมึงมาจากสิบสามนโหลดขอด
กูว่า
กูไม่ได้ยันยักมึงผิดสิบสาม
ว่าเดี๋ยวไม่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 
มา มาเลยมึงมาเดียวกับกูเลย
มึงออกไปตายน้ำมันเลย
เอาคันสิให้ไปอีหลีขอแน่ๆสิไปญี่ปุ่น
มึงยังเอา
บ้านพ่อมึงเมงไพ่ยังไปญี่ปุ่น เอาก็สิเก่งแท้ล่ะคู่บา มาลงมาลงมาเดียวกันใจเดินนี่มา
น้อยบัดมึงอยู่แต่ อยู่แต่ทั้งคือบ่ว่าจังซี่
เอา
ขันมันสิไปน้ำองค์หญิงรจนาจัดการถอดเสียมันออกเลย
ถอดไปผู้อันบ่เมาเหล่าได้ไหมถอดกู
แม่มึงว่าเธอรอคาบละบัด ตายบ่มึงตายบ่โอ้ย
มึงหนีไปใส่เอาผู้เขียว โอ้
พี่น้อยน้อย
ฮะ
นมมึงคือเป็นตะขี้เดียดคักแต่อีปอบ
ประกอบนาห้อนมึงสิ
เก็บเอาซีนมึงเนี่ย ผัวมึงมา
แม่เอ้ยทิมพาสลงให้แม่งติดไพ่ถิ่มเส้น นี่กูจะมาหาหมดจิ
เย่เย่มึงมาหาเลย
โอ้ยจะมาเจ๊เขา
มามาขึ้นมาใหญ่
เอากูขึ้นกันดูละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยอีผักน้องหนามึงก็เลย
หนึ่งสองสามอึ๊บ
เอามึงหัวให้ยังหน่อย
หัวพ่อมึงจะกูให้
ใหญ่
หยัง
เจ้าจะไปอีหลีตี
อ้าวเล่นงานพอมึงบอกปอบเท่านี้กันเจน
ยายน้อย
ไม่หยัง
เจ้าจะไปอีหลีตี
ไปอีหลีล่ะมึงจะไปน้ำเยี่ยตี
บ่
โอ้ย
อันนี้
ไม่หยัง
ขออนุญาตเจ้าเหยียบน้ำ
มาห่วงผู้อื่นห่วงจากของผู้ยิบปอบ
ไอ้งอจ๋า ไอ้งอได้ยินที่เสด็จพ่อเสด็จแม่ไล่รถออกรจนาออกจากเมืองบอ รจนาสิอยู่กับไผไอ้งอ
แต่นี่ตรวจเนาะ
รจนาจ๋า น้องหลารจนาบ่ต้องเสียอกเสียใจดอก แค่มาอยู่น้ำไอ้เงาะคนสุขกายกับน้ำมองนี่คือ ไอ้เงาะคนสุขกายกับน้องคือนี่ สิพาน้องหลารจนาไปอยู่กับทอมหัวไอ้ป้ายหน้า อยู่ใส่อยู่ใส่ ถ้าสองเอาหักกัน มันจะมีความสุข